ขั้นตอนการลับมีดกลึงปาดหน้า มีดกลึงปอก มุมด้านที่หนึ่ง คือมุมเอียงคมตัด สิบสอง องศา หรือ สามสิบ องศาตามต้องการพร้อมทั้งรับมุมหลบด้านข้าง ประมาณ แปดถึงสิบ องศา รับเสร็จแล้วควรจะจุ่มน้ำ หล่อเย็น เพื่อป้องกันความร้อน ด้านที่สองรับ มุมรวม ปลายมีด แปดสิบ องศา พร้อมทั้งรับมุมหลบหน้ามีดประมาณ แปดถึงสิบ องศา สาม รับด้านที่สามคือมุมคายด้านข้าง คือมุมที่อยู่ด้านบน สิบสอง องศา พร้อมทั้งหลังจากรับแล้วนำ ใบวัดมุม มาวัดค่ามุมของมีด